วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังหลักจากยูเครน ที่กลับมาทวงบัลลังก์ความโหดอีกครั้งในปี 2026 กับเจ้า T-84M Oplot-M รุ่นอัปเกรดที่ทั้งโหดแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ถูกอัปเกรดแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเกราะระบบอาวุธไปจนถึงระบบควบคุมการยิงที่ถูกปรับแต่งใหม่ให้ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง T-84M Oplot-M รุ่นนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นเดิมที่ถูกใช้งานมาหลายสิบปี โดยยูเครนได้ใส่เทคโนโลยีล่าสุดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระบบเกราะแบบ Modular Explosive Reactive Armor หรือเกราะแบบปฏิกิริยาที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน รวมถึงระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดอาวุธนำวิถีหรือจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถ เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่น 2026 นี้ยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซล KMDB 6 TD2 ที่ให้กำลังถึง 1,200 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการไกลถึง 500 กิโลเมตร ถือว่าเร็วและอึดมากสำหรับรถถังหนักระดับนี้ จุดเด่นสำคัญที่หลายคนพูดถึงคือระบบควบคุมการยิงที่มีความแม่นยำสูง T-84M Oplot-M ใช้ระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติที่สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ พร้อมกล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะ ที่สามารถมองเห็นศัตรูในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืน ปืนใหญ่หลักขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ smoothbore พร้อมเครื่องบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องและรวดเร็ว ไม่ต้องพึ่งลูกเรือบรรจุกระสุนเหมือนรถถังรุ่นเก่าๆ นอกจากนี้ยังสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ ความเร็วสูง หรือแม้แต่จรวดนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ด้วย เพิ่มศักยภาพในการทำลายเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในตัวรถยังถูกออกแบบมาให้ทันสมัยและปลอดภัยยิ่งขึ้น มีระบบควบคุมอุณหภูมิระบบกรองอากาศจากสารเคมีและระบบสื่อสารยุคใหม่ที่เชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์เพื่อการวางแผนการรบอย่างแม่นยำและรวดเร็ว แม้ว่าในตลาดรถถังจะมีคู่แข่งมากมายจากทั้งรัสเซีย จีนและยุโรปแต่ T-84M Oplot-M ก็ยังคงยืนหยัดด้วยการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ความแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งในปี 2026 นี้มีข่าวว่าทางยูเครนได้เตรียมสายการผลิตใหม่เพื่อส่งออกไปยังหลายประเทศที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นประเทศในเอเชียหรือตะวันออกกลาง โดยรวมแล้ว T-84M Oplot-M ปี 2026 คือรถถังหลักที่เหมาะกับยุทธการในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ทั้งความเร็วความแรงความแม่นยำ และการป้องกันตัวระดับสูงใครที่ชื่นชอบรถถังหรือเทคโนโลยีการทหารไม่ควรพลาดรุ่นนี้เด็ดขาด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Full Gass ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องการเวอร์ชั่นที่พูดเร็วขึ้นหรือแบบมีเสียงพากย์ประกอบไหม